สวัสดีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ค่ะ
ทดลองเรียนกันนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะปรับพื้นฐานให้เป็นรายบุคคลก่อนในคาบแรกๆนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
เต้นมากนะคะอ่ะพื้นฐานอยู่ในระดับไหนเอ่ย สามารถพูดได้บ้างไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
พูดได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฟอร์มให้ฝึกพูดนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นเนาะ ตรงไหนติดขัดคุณครูก็จะช่วยเหลือ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ Okay, I will give you some example. Let me introduce myself. ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ My name's
ค่ะ
สุทธิชานวกรัญยู My nickname's จ๋า You can call me ครูจ๋า I'm 37 years old. I work at Udon Thani. I live in Thailand and I have no brother or sister, but I have two daughters. My favorite food is sushi and my favorite color is blue color. I like to watch movies in my free time and I like to go to Pattaya in my holiday. Okay, now it's your turn. Please introduce yourself.
อ่า My name is ประพันพรเอี่ยมหนู I am 35 year old. I study at ตั้งตรงจิตพนิชยการ I live in Bangkok. I have two brothers. My favorite food is ส้มตำ My favorite color is pink. I like to reading book in my free time. I like to go to นครศรีธรรมราช in my holiday.
Okay, thank you. Okay, I will give you some correct. เดี๋ยวจะแก้บางอย่างให้นะคะอ่ะ I
ค่ะ
live in คำนี้นะคะ แปลว่าอาศัยอยู่ที่ไหน เราสามารถตอบเป็นชื่อจังหวัด หรือชื่อประเทศได้ขึ้นอยู่กับบริบท หรือว่าสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับคนที่เราคุยด้วยเป็นใคร ถ้าคนไทยด้วยกัน เราสามารถตอบเป็น ชื่อจังหวัดค่ะ I live in อุดรธานี and you live in Bangkok, right?
ค่ะ
Okay, you live in Bangkok and my favorite
แ Favorite
เราเคยเรียนมาว่า favorite ใช่ไหมเราเคยเรียนว่า favorite แต่ออกเสียงว่า favorite favorite
Favorite
favorite ค่ะ ทีนี้เทคนิคภาษาอังกฤษคือเวลาเราเห็นตัว
Favorite
T ที่ไหนนะคะ ตัว T กับตัว D เนี่ย เวลาอยู่ในคำศัพท์คำไหนนะ ให้เราออกเสียงตอนจบด้วย
ค่ะ
เบาๆก็ได้แต่ต้องออก ถึงไม่มีเสียงแต่ก็ต้องทำปากทำลิ้นอ่ะ favorite
Favorite
food
Favorite
food ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงครูจ๋าพูดว่า
Food
the แต่ครูจ๋าทำลิ้นเสมอค่ะ food
Food
นั่นแหละค่ะ
Food
ใช่ เราจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะชินกับมัน เพราะมันคือภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาไทย วิธีออกเสียงของเขาเป็นแบบนั้นค่ะ My favorite food is แปลว่าอาหารที่ฉันชอบ
Favorite Favorite
อาหารที่โปรดปรานคือจุดๆ My favorite color is pink นะคะ ถูกต้องค่ะ I like to read a book in my free time
ค่ะ
and I like to go to นครศรีธรรมราช in my holiday นะคะ ชอบไปนครศรีธรรมราช ชอบไปตรงไหนเอ่ย
ไปเขาชุมทองค่ะ
เป็น hometown
แล้วก็ไปไหว้
ไปบ้านไปยังไงนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ไปไหว้พระทำบุญค่ะ
ไปไหว้พระทำบุญนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา
Favorite
นี่ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันผ่าน dialogue นี้นะคะ What do you do in your free time? What do you do in your free time? เป็น dialogue ที่เป็นประโยคที่เราเอาไว้ใช้ make friend make new friend เวลาเราเจอฝรั่งหรือเราอยากมีอะไรจะคุยกันเล็กน้อยกับฝรั่งกับเพื่อนใหม่ เราสามารถที่จะถามเขาเกี่ยวกับงานอดิเรกหรือว่า free time เขาชอบทำอะไรเงี้ยดีกว่าคุยแบบอื่นๆที่มาละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะทำให้เรารู้สึกรู้จักเขาถึงไลฟ์สไตล์ว่าเขาชอบทำอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาชอบตีกอล์ฟอย่างนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบอกว่าเขาชอบตีกอล์ฟแสดงว่าเขารวยไหมน่าจะรวยใช่ไหมคะอ่ะหรือว่าถ้าบอกเขาบอกว่าเขาชอบ
ค่ะ
fishing ไปตกปลาแสดงว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนแบบไหน ชอบความสงบอะไรแบบนี้ไหมเป็นไปได้เราสามารถทำนายได้ว่าอ่ะเขาเป็นคนแนวไหนนะคะ
สงบ
เข้ากับเราหรือเปล่า โอเค What do you do in your free time? Okay, I like to read a book and I like to listen to pop music and I really like to watch movie in my free time from Netflix. But I don't like to dance and I like to sing a song, but my voice is not beautiful. Okay. And how about you?
อืม
What do you do in your free time? You can say, I like
I like to read ใช่ไหมคะ
to, yeah.
I like to read. I listen to music. I like to watch movie. I like to dance. I like to sing a song.
Okay, you all like to do everything. Okay, you like to do everything. And
อืม
what do you do in your free time? Do you like to travel?
I I คุณชอบทำอะไรในวันว่าง
Yeah.
ใช่ไหมคะ
Yes.
I like to read a book.
Okay. Okay, and you like to go to temple, I know.
อ่า
Okay.
I don't like to dance.
Oh, really? ตอนนี้เราชอบทำอะไรกันแน่ฮะ
อืม
เอาตอบของเราเลยเอาตอบของเราเลย
ชอบอ่านหนังสือค่ะ
ใช้ได้เรา
I like to
ในการตอบของตัว เอง
read a book.
อือฮึ
I like to read a book.
อ่ะฮะ
I like to listen to Yes. ตามนี้สองอย่างค่ะ
Okay.
อ่านหนังสือกับฟังเพลง
And I don't like to watch movie. I don't like to dance. And
ค่ะ I don't like to know.
do you like to sing a song? Okay. อ่ะเดี๋ยวเราเอา dialogue นี้นะคะเวลาไปใช้ประยุกต์ในการถามเพื่อน อยากถามอยากรู้ว่าเพื่อนชอบอ่านหนังสือไหม ประโยคข้างบนสุดเนี่ย What do you do in your free time? อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดแบบเขาจะตอบอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ เนี่ยเขาจะตอบอะไรก็ได้ไม่บังคับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่า Do you like to read a book อันนี้คือแค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ yes or no แค่นั้นนะ
อืม
เดี๋ยวคุณครูจะถามนะ
ดูไลฟ์คือ
Yes, I do. No, I don't. โอเคไหม
อืม
Do you like to read a book?
อืม I like
I do. Yes, I do.
Yes, I do.
Do you like to listen to music?
Yes, I do.
Do you like to listen to pop music?
Don't like.
No, no, no. ฟังอีกครั้ง Do you like to listen to pop music? ดนตรีป๊อป
To
ชอบไม่ชอบ
อ๋อ Yes.
คุณครู แกล้งนะคุณครูยังไม่
Yes, I do.
move ยังไม่ movie เลยนะ คุณครูยังถามอันนี้อยู่ อยากให้ฟังหลายรอบ And
ค่ะ
do you like to listen to hip hop?
No.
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 Okay. No, I don't. ถูกต้องค่ะ Do you like to listen to country song? ชอบเพลงลูกทุ่งไหมคะ
No, I don't. <laughs> No. No, I don't.
ไม่ชอบเพลงลูกทุ่ง country song. Okay, let's move to watch movie. Do you like to watch movie in your free time?
No, I don't.
Okay. Do you like to dance?
No, I don't.
Do you like to sing a song in your free time?
No, I don't.
Okay, can you sing a song? Can you?
No.
No? Okay. Can you dance?
No. No. No, I don't.
Okay. No, I can't.
No ค่ะ
No, I can't. นะคุณครู จาก do you like
No, I can't.
จาก do you like ที่แปลว่าชอบไหม คุณครูเปลี่ยนเป็น can you can you ทำได้ไหม Can you sing a song?
อ่า No, I can't ใช่ไหมคะ
Can you dance?
No, I can't.
โอเค ถูกต้องค่ะ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคทักทายเจ๋งๆกันนะคะ สามารถเห็นจอไหมเอ่ย เห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
อย่างที่เรารู้กันประโยคทักทายเจ๋งๆ ก็มี good morning, good afternoon, good evening เรารู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนมานานแล้วนะคะ ตอนเช้า good morning ตอนบ่าย good afternoon ตอนเย็น good evening ว่าแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราออกเสียงมันถูกไหม เราอาจจะออกเสียงอะไรก็ได้ฝรั่งฟังเข้าใจหมดค่ะ
ค่ะ
Good morning เขาก็ฟังเข้าใจอ่ะ Good afternoon เขาฟังเข้าใจ ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
เราอ่ะ อยากให้เขาประทับใจเราไหม ว่าเราพูดได้นะ หรือว่าเราพูดสำเนียงดีนะ เอออ่ะถ้าเราอยากได้สำเนียง เราต้องตัดภาษาไทยทิ้งไปไม่ Good morning โอเคไหมเพราะว่า
ค่ะ
ในหัวเรามันจะได้คำศัพท์แล้วแหละ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนสำเนียงการออกเสียง เปลี่ยนสำเนียงนะอะไรที่เราใช้ทับศัพท์อยู่
ค่ะ
อย่างเงี้ย ให้เราเพิ่มสำเนียงเข้าไปแค่นั้นเองไหนลองออกเสียง Good morning.
Good morning.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good evening.
Good evening.
โอเคคำว่า good ถ้าออกเป็น
Good.
good จะดีมากเลย ไม่ต้องออกเป็น
Good.
good โอเคไหม ถ้าออกเป็น good
Good morning.
มันจะ
Good
เหมือนยิ่งขึ้นค่ะลองดูกันนะ
Good.
Good morning.
Good morning.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good evening.
Good evening.
คุณครูเขียนเป็น good ก็จริง แต่ถ้าทุกคนออกเป็น good มันจะเหมือนยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ พอเราสวัสดีเขาแล้ว อันนี้แปลว่าสวัสดีนะคะ ตามมารยาทเรามักจะถามเขาว่า
ค่ะ
how are you how are you ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณครูแนะนำสามอย่างค่ะ How are you How are you doing กับ How are you today ข้อสังเกตนะ How are you doing ไม่ได้แปลว่าคุณทำอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าทำอะไรคือต้องเป็น what what ที่แปลว่าอะไร What are you doing คุณทำอะไร แต่ว่าในวันนี้ How are you doing เป็นภาษาใหม่ของฝรั่งแปลว่า สบายดีเปล่าโอเคไหม เขาไม่ได้มีแค่
โอเคค่ะ
how are you เราเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะ เลือกไว้อันหนึ่งที่เป็น signature ของเรา เลือกไว้หรือยังคะ
ค่ะ
เลือกไว้แล้วนะ โอเค ต่อไปเราเลือกคำตอบด้วยค่ะคำตอบของเรามีสองแบบ ถ้าเราสบายดีให้ใช้ช่องนี้นะคะ ถ้าไม่สบายให้ใช้ช่องนี้นะคะ ถ้าสบายดีก็มี I'm fine thank you I'm fine thank you สบายดี I'm quite well I'm quite well แปลว่าค่อนข้างสบายดีนะ Thanks and you I'm so so, thanks. ก็งั้นๆแหละเรื่อยๆ I'm great หรือ great ไม่ต้องมี am ก็ได้ Great, thanks. Great, thanks. เลือกไว้หรือยังคะ
ค่ะ
แต่คุณครูแนะนำก็คุณครูแนะนำอันนี้นะคะ Air Hostess ใช้บ่อยค่ะ Air Hostess และงานบริการเวลาเขาถาม เวลาเขาทักทายกันเราจะใช้ great, thanks ต่อไป
Great Thanks.
ถ้าไม่สบาย I'm not very well. I'm not very well. I have a cold.
I'm very well. I'm not cold.
ฉันเป็นหวัด cold เป็นหวัดนะคะสำหรับคุณครูวันนี้อ่ะคุณครูเจ็บคอ เจ็บคอว่าไงอ่ะ เจ็บคอนึกออกไหมช่วงนี้เขาเจ็บคอกันบ่อยอ่ะโควิดจะมาอีกรอบแล้ว จะมีการเจ็บคอกันอีกแล้ว ก็คือ sore throat sore throat นะคะ
Sore throat.
เจ็บ คอค่ะ throat throat
Sore throat.
มันจะออกเสียงแปลกๆนะ throat เจ็บคอ sore throat.
Sore throat. Sore throat.
Okay, I'm not very well. I have a sore throat. วันนี้นะ ฉันมีอาการเจ็บคอ I'm not fine.
I have
I'm not fine นี่ไม่สบาย ทั้งไม่สบายกายและไม่สบายใจใช้ I'm not fine ได้หมดเลย อย่างเช่น โดนเหยียบเท้าอยู่จับแล้วหันมาถามแล้วว่าสบายดีไหมเอา I'm not fine คุณ
I'm not fine.
เหยียบเท้าฉันอยู่ไง I'm not fine อย่างนี้นะคะ หรือวันนี้อากาศร้อน สบายดีไหม ไม่ดีอ่ะ I'm not fine. My room is very hot. I'm not okay. อันนี้ทั้งไม่สบายกายและไม่สบายใจ ใช้ I'm not okay.
I'm not
I'm not okay. Not good ไม่สบาย Not good.
Not good.
แต่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคจากหนังว่า not so good, not so good ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
Not
อ่ะ เลือกไว้หรือยังคะ
so good.
เดี๋ยวเราจะมาซ้อมทักทายกันนะ
Not so good.
โอเค พร้อมยัง
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
Good evening. How are you today?
อืมอ่า I'm fine, thank you.
โอเค
ได้ค่ะ
ดีมากค่ะ ทีนี้มาแก้ประโยคกัน thank you เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเพราะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นพูดภาษาอังกฤษว่า thank you thank you
Thank you
ใช่
Thank you
อืม
Thank you ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ thank you
ต้องออกตัวทีไหม Thank you
ค่ะ เอาใหม่นะและอย่าลืมตามมารยาทอย่าลืมถามกลับ
Thank you
and you and you นะคะ
Thank you
อืม
Great Thank Great
โอเค เอาใหม่ Good evening, how are you today?
Thank you Great Thank ใช่ไหมคะ Great
And you นะคะ
Great
ไม่เป็นไร ดีมากเลย